One, two, three, funky.
โอเคครับกราบสวัสดีกันทุกท่านเลยนะครับพบกับท่านนะครับในรายการอากูชวนปั่นนะ วันนี้ เอ่อจะเป็นคลิปที่ผมจะรวมฉาก The Fuck Moment ในเกมที่มีชื่อว่า The Mimic นะครับที่ผมทำไปสอง part นั่นเองนะครับสอง part นี้เดี๋ยวจะมารวมแล้วก็จะทำ The Fuck Moment ว่าอันไหนคือ The Fuck Moment จริงๆแต่บางอันเนี่ยคุณคุณจะไม่เคยเห็นเลยนะครับ บางอันคุณจะไม่เคยเห็นเอาผมได้ตัดออกเพราะว่าเป็นฉากที่น่า ก็เลย เราเรามาเออ เรามาจัด The Fuck Moment กันดีกว่านะครับ โอเค
ダメだね、ダメよ、ダメなのよ。あんたが好きで好きすぎて。
รอยเท้า
โอ้หมด
รองเท้าแดงๆ
รอยเท้ายักษ์พี่
แสดงว่าเขาเขาใส่ถุงเท้าแดงใช่ไหมเออมันไม่เปื้อนสีเปื้อนสีเออ
ทำไมเป็นสีอ่ะ
พอเปื้อนสีปุ๊บพอรับเปื้อนสีมันเวลา ใส่กับพื้นมันก็ติดสีใช่ไหม
พอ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  ยาวไปยาวไปแล้วไม่ได้แล้ว
<laughs> ยาวไปยาวไปแล้วยาว
ไม่ยาว
ไอ้
รู้ว่าบรู้แล้วไอ้แมวมีม
แมวเรืองแสงแมวตาเรืองแสง้เอามาพี่โอ้ย
โอ
อะไรเป็นวันนี้ต่อยมึง
อันตรงนี้ไหม
เฮ้ยไปเป็นไง เย้ย
เฮ้ย
เย้ย
ตรงพื้นอะไรอ่ะ
อะไรอะโอ้
กระดาษพี่
เลออนเคนเนดี
คือเอ่อ มันคือคำเตือน
เงกูกู
โอ้โห
เจอ เฮ้ย
เออเดี๋ยวเดี๋ยวกูก็นำเดี๋ยวเดี๋ยวกูนำอีกเดี๋ยวกูนำ
ใจก่อนเดี๋ยว
อ่ะจัดไปพี่ไปเลยขวาร้ายซ้ายดี
เรื่อง ไปตากล้องนำเลย
ว้าย
เกียบอย่าขวางกล้อง
มึงเห็นอะไรไหมข้างหน้ามึง
ไม่อ๋อ ต้นไม้
ไปไป
ต้นไม้
ไปได้
พี่ใช้ต้นไม้
ต้นไม้ตรงไหนวะน่ะเอ้ย
เย้ เอ้ยให้กล้องนำดิ
เดินไปพร้อมกันเราเราเป็นโบเบียน
เอานะ เอานะ
โบเบียน
เอานะ
บอยเบนเนี่ย
เดินไปเลย
สาม
ไปเลย
เฮ้ยนับสามสองหนึ่งแล้ววิ่งเลยนะ
โอ้มันร้องไห้ด้วยพี่มันร้องไห้ด้วยอ่ะพี่
สาม
สอง
สอง
หนึ่ง
หนึ่งชิปไปเลยวิ่ง
วิ่ง
วิ่ง
ไปเลย
วิ่งวิ่งวิ่ง
กระจอก เขาเป็นถึง Phasmophobia มากเลยนะ
นี่
เฮ้ยใครนำใครนำใครนำ
ไงกล้องนำนี่ไงเนี่ยตากล้องนำนี่ไง
อ่ะกูเองก็ได้ ไปกล้องนับ เฮ้ย
โจ๊กเพื่อน
อืม
นี่จะพา เฮ้ยพ่อ เฮ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเดี๋ยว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 
กูมั่ว
เดี๋ยวเอามาเอามาก่อนเอามาก่อน เอามาก่อนเฮ้ยแป๊บนึงแป๊บนึง เอามาเอามาก่อน
เนาะ
เอามา กูขอพูดอะไรอย่างนี้ไหม
เออ
ขอแล้วกูทำใจแป๊บนึง
ผู้หญิง
ทางเดียว
ใครวิ่งวะ เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
มาแล้วว้า เฮ้ยจุกจุก
พี่ได้กุญแจแล้วชก
จุก
ทำไงวะ
จุกจุก
ล่อมา
มึงพาทำไม
จุก
ล่อมาอย่าล่อมาใครแขนขาดต่อหน้ากูเลยว่า
เข้าใกล้
รูปปั้น
อย่าเขาใครลูกการลูกปั้นมากเกินไป
บ้านเขาเปล่า
เฮ้ยกูเห็นผู้คนแล้วกูเห็นทุกคนแล้วกูเห็นทุกคนแล้ว
รีบมาเร็วเร็วเร็วรีบมารีบมารีบมาเร็วเร็วเร็ว
ทุกคนแล้ว
ไม่ใช่ ถ้ากูมากูตายนะไอ้โจ๊ก ไม่ใช่ไอ้ไอ้ตรงประตูนี่น่าจะ checkpoint ปะ
ประตูนี้น่าจะ checkpoint
ผมก็ว่านะ
มาจบคุ้มครอง ข้าลง
แล้ว
อ่าแอม
ขึ้นดิ
ทำไมประตูมันปิดอ่ะ
ปิดเอง พี่ปิดเองอ่ะ
ได้ด้วย
ไอเนี่ยกุญแจเนี่ยไอ้คันโยกเลย
ซ้ายหรือขวา
เฮ้ยขวาร้ายซ้ายเอาปีอีกอะไป
ซ้ายซ้ายเดี๋ยว
ซ้ายซ้ายซ้าย
เฮ้ยเฮ้ยเจอเจอประตู
ขวาอะไร เข้าได้เลยมั้งไม่น่าล็อก
ล็อกอยู่ล็อกอยู่
ล็อกดิ อ่าขวา
อุ้ยร้อนเลย
อุ้ยพี่
ฮะ ฮะ ไป
โอ้พี่รู้ป่ะ
โหอะไรไม่รู้
พี่
อะไร
กลับไปจุดเริ่มต้น
ฮะ
อะ
จริงดิ
อืมกลับจุดเริ่มต้น
โอ้โห
อะไร
มันจะมีตรงพี่ชาวนา farmer มันจะมีกุญแจอยู่ นี่ไงไอ้
อัตโนมัติได้ด้วย
ไอ้เวนกูก็วิ่งผ่าโอ้โหนรกเดินดิน
กูวิ่งผ่านนรกมาตั้งนาน
ซ้ายจะง่ายหรือยาก
อ๋อ ไม่ใช่ไม่ไม่อ๋อผมรู้แล้วซ้ายน่าจะอ้อม
อ้าอ้อมอ้อม
พี่เห็นทางอ่ะ
เห็นเห็นเห็น
โอ้
มันทะลุเหมือนกันเว้ยแต่มันอ้อม
อืมรู้
เดมิเดมิ
อาจจะปลอดภัย
เดมิ เดมิโตโย
ดามิดามิ
เดเดเด
อืม
กบเสียง
จูกิจูกิเด
กบเสียงไอ้
ไม่ได้ต้องร้องเองเดี๋ยวติดลิขสิทธิ์
ไม่
ทำไม วาย
อะไรวะ
วายตะไคร่หญ้าทำไม
What the is this? Let's go.
โนทำไมไฟติดแล้วมีหญ้าขึ้นฮัลโหล
เดี๋ยวเมื่อกี้มาอยู่ใต้ดินเนี่ยเหรอ
นั่น
เราต้องกูว่ามีฉาก speedrun แน่ๆเลยว่ะ
ยังไม่มี
แน่นอน
ไม่มีเดี๋ยวจะช้าดีกว่า เฮ้ย
พี่
สะดุ้งสะดุ้ง
เฮ้ย
ไปไหนกันน่ะ
มีคนสะดุ้ง
โอเคโอเคโอเค
กุญแจคือคือมันขึ้นว่าฟาวคีแล้วกูหากุญแจไม่เจอ
ในบ้านชาวนาอยู่ชั้นสอง
นี่นี่ขวาตามผมมาตามผมมา เอ้า
ใช่มันคือมันขึ้น
พี่เนี่ยไปไหนอ่ะ
เราอยู่แต่
ว่าฟาวคีมัน
แตกไปแล้ว
กูนำมาแล้วอ่ะกูผ่านผีมาแล้ว
เออมันตามมามันตามมา ตามมา
เอาพี่เนี่ย
ทำเหรอ
อยู่นี่กูอยู่นี่เพื่อน
ทางไหนอะทางไหนทางนู้น
ซ้ายซ้ายซ้ายลิฟต์ซ้ายลิฟต์ลงลิฟต์ลงลิฟต์
อุ้ย
อ่ะละมั้ง
ไม่พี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 ่ พี่ตายอ่ะ
ยังยังยัง
ตาย
ผมก็ยังไม่ตาย ผมจะหาพี่ให้เลย
ตายกูตาย
อะไรวะลงลงลิฟต์มาแล้วไปทางไหนต่อ
ดูแผนที่ดิ
เอ้ยเอ้ยเอ้ยกูไม่เล่นด้วยกูไม่เล่นกับมึง
มีแผนที่ด้วยเหรอ
กูไม่เล่นกับมึงกูไม่เล่นกับมึง
ทางซ้ายมือ
กูไม่เล่นกับมึง นี่ไงสี่แยกเจอสี่แยกแล้ว
เจอแล้ว สุดยอด
เฮ้ยเฮ้ยไม่เอาไม่เล่นเอากูตายก็ได้
มันมีผีกี่ตัว
ตัวเดียว
ผ่านด้วยเวน
ซ้ายเลี้ยวซ้ายดีกว่าซ้ายเลย
จุดดำๆคืออะไร
เลี้ยวขวา
เก็บ stamina ไว้คิม
แล้วก็จะมีทางเลี้ยว
เฮ้ยโอ้มันดักหน้า เป็นคลิปที่กูสะบัดคำหยาบเยอะที่สุดแล้ว
มันดัก กูบอกเลยนะ มันดักผีเกมเชี่ยนี่แม่งน่าหี
ขวาขวาขวา ยังไม่ใช่ดักหน้ากูนะ
ผีมันเดินแน่เลยผีมันเดินอยู่เว้ย
ไปขวา
ขวาขวา ขวาไปขวาไป ลงดิ่งเลยนะดิ่งเลยนะ
ซ้ายป่ะ ซ้ายป่ะ
นี่นี่มานี่นี่เร็ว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 นี่นี่อยู่นี่เร็ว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 
สิไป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 สิ
โอ้ยโอ้ยลง
อ๋อ
แล้วแล้ว
จบแล้ว
โอ้ยลง
part หนึ่ง
เออ อ้าวจะจะสามโอ้
โอ้ part chapter หนึ่ง part สาม
เออ
นี่อ่ะ
วิ่งไม่ได้ด้วย
เออ
กลับมาทางเดิม
วิ่งเลยแหละ
วิ่งไม่ได้ด้วยไปเถอะ
อันเนี้ย เข้าสู่เฟส
End of chapter one
เย
yeah
้
my god
โอ้ยลงโอ้
ไอเกม
ダメだね、ダメよ、ダメなのよ。あんたが好きで好きすぎて、どれだけ強いお酒でも歪まない思い出がバカみたい。